อ่ะครับเปิดตู้นะครับ วันนี้ข้างในก็มีรถขุดนะครับ Hitachi อี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นหนึ่งตู้เก๋งนะครับหนึ่งคัน ตามด้วยรถตักล้อยางเอวอ่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องดูข้างในว่ามีอีกประมาณสักสองสาม รู้สึกว่าตู้นี้สี่หรือห้าเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเราขยับรถก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ครับฮิตาชิหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ตัวนี้รถตักคูโบต้า นะ อาร์ สี่ร้อย นะฮะคูโบต้า อาร์ สี่ร้อย แล้วก็โคมัสุนะครับสามสิบหรือสามสิบห้าวะสามสิบแล้วก็มีแคทสามศูนย์ห้า สี่ อาร์ วันนี้ทั้งหมดสี่รายการนะครับ สี่รายการครับมาดูข้างในกัน นะครับแคทเตอร์พิลล่าสามศูนย์ห้า นะครับ รถสวยเลย โหแคทสวยโคมัสุก็ลายอยู่สวยเลย นะครับ โอเคสี่รายการครับเดี๋ยวขยับออกนะครับ อ่ะออกไปเลย ฮิตาชินะครับ อี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ขยับลง สภาพสมบูรณ์มากนะครับ แท็กยางตู้เก๋งสวิงบูไมมิดันด้าอ่าดันหน้าเครื่อง สาม เค อาร์ สองสามศูนย์ อีซูซุนะครับ ครับยอดนิยมจริงๆคันนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูนะครับหนึ่งคันรายการครับ ตัวนี้ มาทั้งคันนะครับ วิ่งลงดิบๆเลย นะครับ รถสวยสภาพดี รถสวยสภาพดี ครับ ลงไปจอดข้างล่างเลย ครับ เดี๋ยวเก็บงานนิดนึงนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ โอเคครับคันแรกนะครับ Hitachi อี เอ็กซ์ สามสิบ ขีดหนึ่งตู้เก๋ง